เราอยากจะถามคำถามเผื่อนักลงทุนที่เป็นมือใหม่บางคนอาจจะฟังนะวิเคราะห์แล้วรู้ทำไมพูดยากจังเลยบางทีฉันยังไม่เข้าใจเลยฉันอยากจะเริ่มต้นจากศูนย์เพราะฉะนั้น มีช่วงใหม่ฮะมือใหม่ต้องฟังกับผมกดกระดิ่งหน่อยนะครับถามพี่อดิศักดิ์ก่อนนะครับคำถามแรกเลยคำที่เราเจอกันเยอะมากคือคำว่า fair value หรือว่ามูลค่าเหมาะสมอย่างเมื่อสักครู่เราคุยตัว ITC เนี่ยคุณธนบุญก็ทำไว้ 18.50 บาทเนี่ยไอ้คำว่า fair value นี่มันคืออะไรหามาจากไหนแล้วก็เราใช้ประโยชน์ยังไงกับการลงทุนของเราได้เล่าให้มือใหม่ฟังหน่อยพี่อดิศักดิ์
ครับ แล้ว fair value เนี่ยคือมูลค่าเหมาะสมของหุ้นนั้นนะครับสิ่งที่นักวิเคราะห์ทำก็คือเรานำปัจจัยพื้นฐานต่างๆทั้งเรื่องของแนวโน้มรายได้นะครับแนวโน้มต้นทุนในอนาคตนะครับแล้วก็ออกมาเป็น แนวโน้มกำไรนะจากนั้นเนี่ยค่อย
ครับ
เอาข้อมูลดังกล่าวเนี่ยมา คำนวณนะครับด้วยวิธีการต่างๆนะครับ เพื่อหามูลค่าที่เหมาะสมนะ
ครับ
ว่า ราคาเหมาะสมเทียบกับราคาหุ้นในตลาดในปัจจุบันเนี่ยมีอัพไซด์หรือมีโอกาสที่จะได้กำไรนะจากราคาที่ปรับขึ้นไปเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
นะครับตรงนั้นทีนี้จริงๆมันมีหลายวิธีที่ยัง หากระแสเงินสดนะคิดลดมาเป็นมูลค่าปัจจุบันเลยแต่ถ้าเกิดมือใหม่เอาง่ายๆเอา PE เลยนะครับ
อืม
PE เนี่ยวิธีการดูอันหนึ่งที่เราใช้เลยก็คือเทียบกับ growth นะ PE มันจะใกล้เคียงก็คือ ถ้า growth เยอะก็ได้พรีเมียม PE เยอะด้วยอย่างเช่น
อืม ครับ
ถ้าโตได้ปีละ 10% นะ 15% เนี้ย PE ก็ควรจะสัก 15 เท่านะครับ
อืม
จะเป็นมาตรฐานเลย PE 15 ใกล้เคียงกับ
ครับ
ตลาดไทยนะครับแต่ถ้าเกิด ยกตัวอย่างเลยอย่างเดลต้าเนี่ยนะครับ PE เป็น100อย่างเงี้ย100 เท่าอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ เราก็ต้องเอ๊ะแล้วถ้าเราจะเข้าไปลงทุนเดลต้าว่าเรามั่นใจหรือเปล่าว่าการเติบโต100% เนี่ย
อืม
มันสามารถยั่งยืนได้ไปในอนาคตนะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นคำถามนะ
อืม โอเค
PE มันก็สะท้อนว่าลงทุนไปกี่ปีแล้วได้คืนนะเป็น
อืม
price เทียบกับ earning เทียบกับกำไรต่อปีนะครับ
ครับแต่คำว่า fair value ไม่ได้แปลว่าราคาหุ้นจะต้องไปที่ fair value เสมอถูกไหมเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยเรื่องของภาวะตลาดเรื่องของอะไรต่างๆอีกเยอะแยะเลย
อ๋อแน่นอนครับก็คือ การเป็นนักวิเคราะห์เนี่ยเราจะเทียบกับ ข้อมูลที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้
อืม
นะอย่าง เรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจในของไทยของลูกค้าในต่างประเทศ ทั้งเรื่องของต้นทุนซึ่งสำคัญมากคือต้นทุนโลจิสติกส์หรือต้นทุนน้ำมันนะซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงไปอีกนะครับ
ครับ
ระหว่างทางก็อาจจะมีปัจจัยต่างๆมากระทบทำให้ ไม่เป็นไปตามประมาณการนะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นนะครับที่ ราคาหุ้นจะขึ้นไปถึง fair value
อืม